เช่นบวชมานี่ก็ ตั้งแต่วันบวชจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลาหกสิบแปดปีนี้แล้ว ก็ไม่เคยได้ ฉันข้าวเย็นเลย ฟังที่หกสิบแปดปีกับหกเดือน ไม่เคยฉันข้าวเย็นทั้งทั้งที่โลกเขากินกันเต็มบ้านเต็มเมือง กินแล้วยังเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาอวดหน้าอวดตาเราอีกเรากินหนเดียวแล้วก็กินไม่ได้อีก เขายังมากินข้าว แกล้มไปด้วยสุรายาฝิ่น เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาอวดเราเราก็ทนเอา เพราะเราอยากเป็นคนดี นั่น เพราะฉะนั้นเรื่อง ข้าวเย็นนี้จึงระลึกไม่ได้เลยไม่ระลึก คือมันลืมไปเลยเพราะว่ามันมันสุดวิสัยถึงจะอยากขนาดไหนก็ไม่ให้กิน สุดท้ายมันก็เลยลืม ข้าวเย็นแม้ที่สุด อาหารเพลก็ก็ลืมไปหมด ถ้าฉันก็มีแต่เช้าเท่านั้น ตอนเช้านั้นฉัน ปกติ ฉันวันละมื้อเป็นปกตินะ ถ้าเราอยู่ปกติถ้าเราฝึกฝนอบรมเราด้วย การ ทรมานตัวเองต่างๆเพื่อฆ่ากิเลส ให้อ่อนกำลังลงอย่างนี้ก็ บางทีก็ไม่ฉัน กี่วันก็ไม่ฉัน เรียกเขากินกันทั้งวันทั้งวันวันหนึ่ง สามมื้อสี่มื้อเขา เขาก็กินกันให้เห็นอยู่แต่เราไม่ยอมกิน กี่วันก็ตามจนจะไปไม่ได้แล้วค่อยไปกินสักทีหนึ่ง นี่ก็เพราะการทรมานตัว ตัวที่มีกิเลสฝังใจมันเป็นตัวดีดตัวดิ้น ตัวดื้อด้านหาญธรรม ตัวไม่ละอายบาปจึงเอาธรรมตีเข้าไปตีเข้าไป ฝึกฝนอบรมจนกระทั่งเป็นความเคยชินในใจความเคยชินในใจสังรวมระวังตัวด้วยศีลอย่างนี้ ไม่ว่าสัตว์ตัวใดที่จะไปฆ่าสัตว์ด้วยเจตนานี้ไม่เคยปรากฏเลย นอกจากไม่รู้ว่าเห็นเหยียบไปเหยียบมาเช่นเราเหยียบมดเหยียบอะไรก็สุดวิสัย พระพุทธเจ้าก็ไม่ปรับโทษธรรมท่านวินัยท่านก็ไม่ปรับโทษ เพราะเป็นสิ่งที่สุดวิสัย ส่วนที่ให้มีเจตนาทำอย่างนั้นระลึกไม่ได้เลยเพราะความเคยชิน กับการรักษาคุณงามความดีเข้าสู่ตัวของเรา นี่แหละการบำเพ็ญความดีนี้จึงต้อง ได้รับความลำบากยากเย็นเข็ญใจทุกแง่ทุกทางที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตนก็ต้องทำ นี่ ทำลงไป ไม่หยุดไม่ถอย เรื่องอรรถเรื่องธรรมก็ค่อยมีความเคยชินภายในจิตใจก็ราบรื่นไปเรื่อยๆการบำเพ็ญธรรมก็สะดวก สะดวกไปเรื่อยๆแม้ที่สุดเวลาออกภาวนา ในเบื้องต้นก็ขลุกขลักล้มลุกคลุกคลานถ้าทำไม่หยุดไม่ถอยฝืนไม่ถอย สู้ไม่ถอยก็ค่อยราบรื่นดีงามขึ้นไป นี่พูดถึงการฝึกทรมาน เราอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไป ฝึกตัวเพื่อเป็นคนดีไม่ถึงกับต้องลำบากลำบนทนทุกข์ทรมานเหมือนพระท่านที่บำเพ็ญอยู่ในป่าในเขาเพื่อเพื่อทำอย่างยิ่งก็ตาม เราเป็นสามัญชนปุถุชนอยู่ในบ้านในเรือน ก็ควรจะมีศีลมีธรรมประจำตัว ศีลธรรมที่เรารักษาไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่เห็นได้รับความทุกข์ความทรมานอะไรมากนัก นี่ ก็เป็นธรรมดาเรารักษาศีล อย่างนี้ก็เหมือนกัน ท่านสอนยังไง เราก็ทำตามนั้นก็ไม่เห็นเป็นความลำบากลำบน ควรจะมีศีลติดเนื้อติดตัวไปวันหนึ่งวันหนึ่ง การทานนี้เป็นพื้นฐานของชาวพุทธเรา ควรได้ให้ทาน ใครไม่มีทานเลยนี่ก็รู้สึกว่า บกพร่องอยู่มากทีเดียวอย่างอื่นอย่างใดก็ทำก็เขาไม่ได้ไม่อยากทำ มีหนำซ้ำทานก็มีแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวเอาไปถลุงหมด คนนั้นนั่งอยู่บนกองสมบัติ กองเท่าภูเขาก็สักแต่ว่าเป็นตุ๊กตานั่งอยู่ บนกองภูเขาไม่ใช่กองเงินกองทองตายแล้วหมดคุณค่า สิ่งเหล่านี้เอาไปไม่ได้เลย จะติดตัวไปได้เฉพาะสิ่งที่เรานำออก ถวายทานไปแล้วทานนั้นเป็นสาระคุณอันเลิศเลอเลิศเลอ เราไปไหนติดกับใจของเราไป เพราะฉะนั้นผู้นี้การทำบุญให้ทาน จึงเป็นผู้ ไม่อดอยากขาดแคลน อยู่ในโลกใดโลกใดแม้ที่สุดอยู่ในสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่มีความ กว้างขวางจิตใจ เรียบราบรื่นดีงามให้ความสุขแก่สัตว์ทั้งหลายอื่นได้นี่ คนเราเมื่ออยู่ในโลกอาศัยซึ่งกันและกัน ก็เป็นสัตว์เรียกว่าเป็นสัตว์พึ่งกันก็คือมนุษย์เรา อยู่โดยลำพังตนเองพึ่งตัวเองโดยเฉพาะ ไม่ไม่ค่อยอยากอยากจะพึ่งต้องหวังพึ่งคนอื่นตลอดมา ตั้งแต่เล็กจนโตต้องหวังพึ่งกันและกันตลอดมาเมื่อเป็นเช่นนั้นต้องเห็นใจกันในการพึ่งพิงอิงอาศัย ซึ่งกันและกัน มีความเฉลี่ยเผื่อแผ่ อย่าเอารัดเอาเปรียบกัน การอยู่การกินการซื้อการขายถ้าเป็นกำไรก็พอประมาณอย่าเป็นกำไรแบบ รีดแบบไถแบบ มีเล่ห์มีเหลี่ยมหลายสันพันคมต่อลูกค้า นั่นจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อเราเองนะ ถ้า ซื้อขายธรรมดาตามการซื้อก็ ต้องหวังกำไรเป็นธรรมดาซึ่งเรียกว่าเป็นงานอาชีพประเภทหนึ่งก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรม แต่มีการมีรีดมีไถมีเล่ห์มีเหลี่ยม ร้อยสันพันคมต่อลูกค้านั้นเป็นบาปไม่สงสัย ถึงเขาไม่รู้ตัวก็ตามเราผู้มีกลอุบายร้อยสันพันคมไปทำเขา ให้เสียหายโดยที่เขาไม่รู้เราก็เป็นบาปอยู่ในตัวของเราเอง อย่างนี้ก็ไม่ใช่พลเมืองดี ให้ระมัดระวังอาศัยซึ่งกันและกัน มีความเฉลี่ยเผื่อแผ่เป็นน้ำใจของทุกคน น้ำอะไรสู้น้ำใจไม่ได้นะ น้ำเงินน้ำทองน้ำอะไรสู้น้ำใจไม่ได้น้ำใจที่ออกจากธรรมนี่เรียกว่าน้ำใจที่ ที่ดีเลิศเป็นลำดับลำดาไป <coughs> วันหนึ่งคืนหนึ่งขอให้พากันได้ทำบุญให้ทาน อย่าปล่อยปละละเลย เพราะชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เรามาพักชั่วคราวชั่วคราว ในสายทางที่เราจะก้าวเดินต่อไปนั้น เวลานี้ ยังไม่ปรากฏที่สุดจุดหมายปลายทางแต่ละต่อรายใดเลย จะต้องก้าวเดินไปจากชาตินี้ไปชาติหน้าจากภพนี้ไปภพหน้า หมุนกันไปถ้ามาอยู่ภพนี้แล้วก็มาพัก เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์นี่แล้วเราก็มาพักในความเป็นมนุษย์อายุ กี่ปี นี่เป็นว่าพักอยู่ในอัตภาพอันนี้ พอชีวิตนี้หาไม่แล้ว เราก็ก้าวเดินไปสู่ภพใหม่อีกนี่เรียกว่าก้าวเดินต่อไป ภพใหม่นั้นจะเป็นภพดีภพชั่วก็เป็นภพแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเราเอง ถ้าเป็นภพชั่วก็คือกรรมชั่วของเราเราต้องเสวย ความทุกข์จากกรรมชั่วของตัวเอง ถ้าเป็น ภพดีก็เราก็เสวยความดี จากการสร้างคุณงามความดีของเราเองเป็นสุข ไปอยู่ภพใดภพใดก็มีความสุขความเจริญ เพราะอย่างไรเราจะต้องก้าวไปอย่างนี้เรื่อยๆไป เหมือน เมื่อวานนี้มหาวลี แล้วไปหาวันพรุ่งนี้วันมะรืนติดต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยไป นี่การที่จะเกิดในภพนั้นชาตินี้ ก็เหมือนกันกับวานนี้มหาวันนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้มันจะก้าวเดินของมันไปอย่างนี้ จึงต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดี การก้าวเดินด้วยการสร้างคุณงามความดีไปด้วยกันนี้จะเป็นการย่นทาง ย่นหนทางที่เราจะเกิดเป็นจำนวน มากหรือนานแสนนานนั้นให้หดย่นเข้ามาย่นเข้ามา ด้วยความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆแม้จะเกิดในภพใดชาติใดเราก็มีบุญหนุนจิตใจของเราให้มีความเป็นอยู่ มีความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆไม่ฝืดเคืองหรือไม่ได้รับความทุกข์ความทรมานตลอดไปโดยถ่ายเดียว ที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ให้พากันอุตส่าห์พยายาม เชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่มีผู้ใดที่จะล่มจมไปเพราะความเชื่อพระพุทธเจ้า ทำตามพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครล่มจมแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วย ที่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วทำตามท่าน แต่คนไม่เชื่อธรรมนั่นแหละ เป็นคนที่จะล่มจมไปตลอดทั้งทั้งที่โออาฟู่ฟ้าเย่อหยิ่งจองหองว่าตัวนี้เก่งกว่าเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก อยากทำอะไรก็ทำ คันทำอะไรก็ทำเราก็มีอำนาจทำได้ใน กรรมต่างๆงานต่างๆแต่กรรมมันนั้นทั้งดีทั้งชั่วก็ก็ต้องเป็นผลมาบีบบังคับเราจนได้ ถ้าเป็นผลดีก็หนุนเราให้ไปทางที่ดี ถ้าผลชั่วก็บีบบังคับเราให้รับแต่ความทุกข์ความทรมาน โลกเขามีความสุขเรามีแต่ความทุกข์อย่างนี้มันดูไม่ได้เลย ให้ รีบเร่งขวนขวายเสียตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่เช่นนี้ จะไม่เสียเวล่ำเวลาเกิดมาตายเปล่าๆเกิดมาให้ได้สร้างคุณงามความดีเป็นเสบียงไว้สำหรับจิตใจของเรา ไปพบหน้าชาติหน้าบุญกุศลจะส่งเสริมให้เราไปในภพที่ดี ชีวิตก็ยืนนานเป็นลำดับขันบีวาบุญบุญกุศลมากแล้ว ทางก็ย่นเข้ามา การเที่ยวเกิดเที่ยวตายในเป็นวัฏวนในโลกนี้ ซึ่งยาวแสนยาวสำหรับภพชาติของเราก็จะส้น หดย่นเข้ามา สั้นเข้ามาจนกระทั่งเรามีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็ผ่านไปได้เลยเพราะความดีนี้แหละ ความดีพาเราให้ผ่านพ้นจากทุกข์ไปได้ แต่ความชั่วมีแต่จะกดจะถ่วงลาก เราลงสู่ทางต่ำและได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ไปโดย ลำดับลำดาตลอดไปเลยนี่จึงให้คัดเลือกตัวเอง ตื่นมาเช้าวันหนึ่งคืนหนึ่งอย่าแต่เพียงหาอยู่หากินเที่ยวเตะเตะเล่ร่อน ตื่นวันตื่นคืนตื่นปีตื่นเดือนตื่นเขาตื่นเรามันไปเฉยๆโดยไม่คิดทางด้านสติปัญญาเพื่อหาความดีแก่ตนและปลดเปลื้องสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากตัว เราต้องทำอย่างนั้นจึงเรียกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่เสียท่าเสียทีคิดอ่านไตร่ตรองความผิดถูกชั่วดี ซึ่งเราทำอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ อันไหนไม่ดีให้ปัดออกเสีย สิ่งที่ดีก็ทำเข้ามาทำเข้ามา มันก็ได้ดิบได้ดีขึ้นมา หลวงตาเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายมากทีเดียวนะ นี่ก็ได้ร่วมห้าปีนี้แล้วที่ช่วยชาติบ้านเมืองมา แต่ก่อนก็ไม่เคยสนใจ กับบ้านกับเมืองอะไรเขาปกครองกันมาอย่างไงก็เป็นเรื่องของเขา เราก็มีแต่สนใจบำเพ็ญเรื่องศีลเรื่องธรรมเข้าสู่ตัวโดยถ่ายเดียวเท่านั้น แต่เมื่อ โลกมันเดือดร้อนเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยของเราเดือดร้อนมาก มันก็อดคิดมาได้ถึงกับต้องได้ประกาศตนออกมาเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายโดยไม่เคยคิดเคยคาดไว้เลยก็เป็นได้อย่างนี้แหละ นี่ก็เพราะความเมตตาสงสาร การแนะนำสั่งสอนมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งได้แก่ด้านวัตถุเช่นช่วยชาติบ้านเมือง วัตถุเงินทองเข้าของที่เราได้มาก็ รวมเข้าสู่จุด ส่วนรวมเช่นคลังหลวงเป็นต้น นี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่เราผู้บริจาคเข้าสู่คลังหลวงอันเป็นเรื่องใหญ่โตมาก เรียกว่ามหากุศลแก่เราผู้บริจาคนะ ทีนี้ส่วนนามธรรมก็แนะนำให้รู้จักผิดถูกดีชั่วประการต่างๆแล้วก็เราก็แก้ไขดัดแปลงตัวของเราไปได้ นี่วัตถุก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่เรา จิตใจของเราที่มีความฝักใฝ่ใคร่อาจใคร่ทำประพฤติปฏิบัติดัดแปลงกายวาจาใจของตนให้เป็นคนดี เราก็ค่อยดีไปเป็นลำดับลำดานั่น ต่อไปมันก็เป็นคนดีไปเรื่อยๆนี่ที่หลวงตาและอุตส่าห์พยายาม แนะนำสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายนี่เรียกว่าทั่วประเทศไทย เป็นมาเวลานี้ได้ร่วมห้าปีนี้แล้ว อืม จนกระทั่งว่าไม่มีทำอะไรที่จะสอนอีกแล้วหมดใจหมดพุง สอนอะไรก็หมดก็หมด เทศเวลานี้ก็หลงหน้าหลงหลังแล้วนะ ไม่เหมือนแต่ก่อน วกไปเวียนมาแล้วทั้งทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยเป็น เวลานี้ความจดความจำมันก็หลงลืมไปหมด เวลาเทศแล้วก็มันก็วกก็วนไป ก็ยังอุตส่าห์พยายามสอนพี่น้องทั้งหลายอยู่ นี่เพราะความห่วงใยเพราะความเมตตาสงสาร การที่จะให้มาสงสารตัวเองห่วงใยตัวเองนั้น เราได้เคยประกาศให้พี่น้องทั้งหลายทราบมาโดยลำดับตั้งแต่เริ่มออกช่วยชาติบ้านเมืองมา ผลการปฏิบัติคุณงามความดีคือศีลธรรม ตั้งแต่ ไม่ไม่เอาพูดละเรื่องฆราวาสไม่พูดแต่เป็นฆราวาสไม่พูดมาพูดเอาตอนบวชนี่เลย ตั้งแต่วันเราบวชมาขวนขวายตั้งแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องบุญเรื่องกุศลล้วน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  เรื่องบาปเรื่องกรรมไม่เคยสนใจปัดออกตลอดเวลาจนกระทั่งถึงเวลาได้หกสิบแปดปีกับหกเดือนนี้ กับหกเดือนนี้แล้วนานหรือไม่นาน เราชำระสาสางความชั่วช้าลามกที่เต็มอยู่ในหัวใจเราทุกวี่ทุกวัน ไม่มีวันละไม่มี วันถอยเลื่อนมาจนหกสิบกว่าปี นี่การละการถอนการสั่งสมคุณงามความดีก็ละได้มากสั่งสมความดีได้มากขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งมาวาระสุดท้ายเหมือนอย่างน้ำ เราเทน้ำใส่ถัง เทคราวนี้ไม่เต็มเทอีกเทอีกเทหลายครั้งหลายหนถังมันก็เต็มด้วยน้ำได้ฉันใดก็เหมือนกัน คุณงามความดีเทลงสู่หัวใจเรายังไม่พอไม่พอเราบำเพ็ญนั่นแหละคือการเทน้ำบำเพ็ญไปอยู่ไม่หยุดไม่ถอย จิตใจก็ค่อยเต็มตื้นขึ้นมา เป็นความสุขความเจริญเป็นความ เย็นใจเป็นความสว่างไสวขึ้นมาที่จิตใจนี้โดยลำดับลำดาตั้งแต่วันออก ปฏิบัติการบวชก็ ศีลธรรมก็มีอยู่ภายในใจของเราไม่เกิดความเดือดร้อนแต่ประการใดเลย แต่ความเย็นในจิตใจโดยเฉพาะเฉพาะจากอาจจากธรรมแล้วเรายังไม่มีเราก็ยอมรับว่าเรายังไม่มี เพราะเรายังไม่ได้ออกปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนา เมื่อหยุดจากการศึกษาเราเรียนตามความมุ่งหมายแล้วก็ออกปฏิบัติศีลธรรม บำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญาจิตตภาวนา นั่งภาวนาเดินจงกรมภาวนาสั่งสมตั้งแต่ความดีขึ้นไปเรื่อยๆจิตก็มีความสงบร่มเย็นเป็นลำดับเพราะจิตมีที่พึ่งนั่น เมื่อจิตมีที่พึ่งจิตย่อมไม่ ไม่ว้าเหวไม่ขุ่นมัว แล้วก็เป็นความสุขความสบายใจเป็นลำดับเราก็สร้างขึ้นยิ่งมีต้นทุน จากการบำเพ็ญ เห็นปรากฏว่าจิตมีความสงบเย็นเท่าไหร่ จิตก็ยิ่งดูดดื่มเร่งทำความเพียรมาตลอดตลอด แล้วจิตก็ค่อยสง่างามขึ้นมาสง่างามขึ้นมา อยู่ในป่าในเขา แทนที่จะเกิดความเดือดร้อนเพราะไปอยู่คนเดียวคนเดียวหาเพื่อนฝูงไม่มี ตื่นขึ้นมาก็ตื่นมาคนเดียวหลับก็หลับคนเดียวอยู่คนเดียวไปคนเดียว อยู่ตลอดเวลาเช่นนั้น หาเพื่อนหาฝูงที่จะมาเป็นเพื่อนคุยอันนี้ไม่มี แต่จิตแทนที่จะไปว่าเหวกับเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงไม่มี มีแต่หมุนตัวเข้าสู่อรรถสู่ธรรมโดยถ่ายเดียวด้วยการบำเพ็ญ ให้มีกำลังหนาแน่นขึ้นมาภายในจิตใจ ใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาอยู่เสมอก็ย่อมมีกำลังบังชาหนาแน่นขึ้นมาจิตใจสว่างไสว อยู่ที่ไหนสบายสบายอยู่ในป่าในเขาก็พอเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง ส่วนตัวเองที่จะช่วยตัวเองมันอยู่กับใจกับความเพียรของเรา ทำความเพียรอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานี่แหละที่ว่าอดบ้างอิ่มบ้างทนเอาทนเอา คือเราทนเพื่อจะ อบรมจิตใจให้เข้าสู่ความสงบเย็นใจและผ่องใสสง่างาม ด้วยการภาวนาด้วยการสังรวมระวังเราก็ทนเอา ทนหลายครั้งหลายหนวันนั้นก็ทนวันนี้ก็ทน เดือนนั้นปีนี้ทนมาตลอด เมื่อทนมากเข้ามากเข้าจิตใจก็เป็นบ่อแห่งธรรมขึ้นมา ถ้าพูดถึงเรื่องความสงบเย็นก็เต็มอยู่ที่หัวใจความสว่างไสวก็เต็มอยู่ที่หัวใจที่นี่ไม่ต้องไขว่คว้าหาอะไรแล้ว อยู่ที่ไหนก็สบายอยู่ที่ใจของตัวเองใจของตัวเอง ไม่ไปหวังพึ่งต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศที่ไหนนอกจากใจกับธรรมอยู่กับด้วยกันด้วยความสงบร่มเย็นนี้เท่านั้นก็เพลินอยู่ในนั้นนี่แหละจิตที่มีธรรมในใจ ที่ได้รับการอบรมอยู่เสมอเสมอจะแสดงตั้งแต่ สิ่งที่พึงปรารถนาขึ้นในใจของตนของตนเรื่อยๆมาอย่างนี้ นี่แหละท่านสอนให้บำเพ็ญตัวให้เป็นคนดี นี่ <coughs> นี่เวลาเราทำมากขึ้นไปมากขึ้นไป แล้วจิตใจนี้ก็แสดง ผลให้เห็นจากความดีทั้งหลายที่ตนบำเพ็ญมาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็สว่างไสว โลกนี้จะมืดขนาดไหนเช่นกลางคืน โลกพระอาทิตย์ไม่มีมันมืดแต่ใจนี้สว่างจ้านั่น มันจะมืดขนาดไหนก็เป็นเรื่องดินฟ้าอากาศแต่จิตใจกับธรรมมีแต่ความสว่างไสวเต็มหัวใจตลอดเวลา นี่ก็เห็นอยู่ชัดๆอย่างนี้ อืม นี่แหละการบำเพ็ญตัวให้เป็นคนดี อุตสาห์พยายามต้องใช้ความพยายามอย่างมากทีเดียว ถ้าพูดตามหลักของอรรถของธรรมของผู้มีความ มุ่งหวัง หนักเบามากน้อยต่างกันแล้วผู้ที่มีความมุ่งหวังแรงกล้าต่ออรรถต่อธรรมนั่นแหละ จะเป็นผู้ที่มีความทุกข์ความลำบากมากผลที่พึงได้ก็เป็นที่สมหวังขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนี่แหละการฝึกการทรมานตนเองเราจะเอาตั้งแต่ความลำบากระบนมากีดมาขวางทางก้าวเดินเพื่อความดีของตน เราทุกข์เพราะการประกอบความดีเพราะการละชั่วทำดีเอาทุกข์ไปเถอะไม่เป็นไร แต่ทุกข์เพราะการทำชั่วนั่นผลเป็นทุกข์มากนะนั่นเผาลงแดนนรกได้เลยแต่ทุกข์เพราะการชำระความชั่วของตนเองทุกข์อันนี้กลายเป็นผลที่ดีขึ้นมา แก่ตัวของเราเองให้พากันอุตส่าห์พยายามบ้างนะ จิตใจนี้ไม่เคยตายนะไม่เคยตายแต่ไหนแต่ไรมาเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ไม่เคยตายแต่เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลา เพราะความได้ ได้รับความทุกข์มากเนื่องจากเจ้าของไม่เอาใจใส่ในการแก้ไขดัดแปลงสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากใจ ใจจึงได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายนี่เราก็ให้อบรม เวลาอยู่ กลางค่ำกลางคืนเวลาจะหลับจะนอนก็ให้พากันไหว้พระ ได้แค่ไหนก็เอาที่เราไหว้พระจากนั้นแล้วให้ทำจิตให้สงบท่านเรียกว่าภาวนา เราจะนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินั่งท่าไหนได้ทั้งนั้นแต่ให้ระวังจิตให้ดีอย่าให้ส่งสายไปสู่อารมณ์ภายนอกที่เคยเป็นมาแล้ว ทั้งวันทั้งคืนให้จิตอยู่กับความบริกรรมคือพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ ตามแต่ผู้ที่ชอบชอบกับจริตนิสัยของตน แล้วนำคำบริกรรมนั้นเข้ามาภาวนาในเวลาเรานั่งภาวนา ให้ ระลึกรู้อยู่เพียงเท่านั้นจิตใจของเราจะจะสงบเย็นนี่เรียกว่าพักเครื่อง ใจของเราปรุงแต่งตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ หลับนั่นแหละคือเป็นการพักเครื่องของใจ ถ้าไม่ไม่มีหลับแล้วมนุษย์เราตายง่ายมากแต่นี้เราพักเครื่องด้วยการภาวนาของเรา จิตหยุดการ จากการวุ่นวายทั้งหลายแล้วมาเข้าสู่ความสงบเย็นจะสบายนั่น เราสบายที่นี่แล้วก็สบายไปเรื่อยๆสบายภายในใจไม่ได้เหมือนอะไรนะ สบายเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆนี่ก็สงสารพี่น้องหลายให้พากันภาวนาบ้างนะ ถือพุทธศาสนาไม่มีภาวนาเลยนี่ มันไม่ค่อยได้หลักได้เกณฑ์นะจิตใจล้มเหลวไปอย่างง่ายดาย แต่ถ้ามีการภาวนาจิตก็ได้หลักได้เกณฑ์ขึ้นไปก็ ยิ่งเป็นเครื่องดึงดูดการทำงานการทำความดีอย่างอื่นให้มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับนะ พากันอุตสาห์พยายาม เราจะเห็นแก่ ใจที่กิเลสลากไปนั่น โดยถ่ายเดียวกิเลสจะลากไปในสิ่งที่กิเลสชอบแต่เป็นไฟเผาเราเผาเราอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ด้วยกัน ถ้ามีธรรมสกัดลัดกั้นแล้วมันจะมันจะค่อยเบาลงในการทำความชั่วช้าละมกก็เบาลงเบาลงการสร้างความดีก็หนาแน่นขึ้นจิตใจของเราก็มีหลักมีเกณฑ์มีที่ยึดที่เกาะดีขึ้นโดยลำดับลำดา นี่เรียกการอบรมจิตใจ ต้องอบรมใจเป็นตัวพาให้เกิดให้ตายอยู่กับใจดีชั่วอยู่กับใจความสุขความทุกข์อยู่ที่ใจ เราต้องชำระ สิ่งที่จะให้รับความทุกข์คือบาปกรรมทั้งหลายนั้นออกจากใจเรื่อยๆแล้วสั่งสมความดีทั้งหลายเข้าสู่ใจเช่นเรานั่งภาวนาคือระงับดับอารมณ์ที่เป็นภัยต่อใจนั้นให้เข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตมีความสงบแล้วก็เย็นสบายสบายนี่ <coughs> ใจเป็นของฝึกได้อบรมได้ไม่เช่นนั้นพระพุทธเจ้าจะเป็นศาสดาของโลกไม่ได้เลย เพราะพระองค์ทรงฝึกฝนมาเต็มเหนี่ยวแล้วจึงได้เป็นศาสดาการเป็นศาสดาได้มาจากการอบรม นี่เราก็อบรมเพื่อความเป็นคนดีของเรา ก็ควรจะอบรมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะอย่าอยู่ไปเฉยๆกินไปเฉยๆแล้วไม่มีความหมายอะไรเลยนะ ก็คอยดูแต่ลมหายใจตายแล้วจะกลับมันก็จมไปเลยเพราะมันมีหลักประกันตัวได้แก่ความดีงามทั้งหลาย เราไม่สนใจทำ มิหนำซ้ำยัง <coughs> ลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ว่าไม่มีซะอีกก็ยิ่งเปิดทางให้กิเลสทำความโยชาละมก ใส่ตัวเองจนกระทั่งตายจมไปเลยใจไปเลยมีมากเนี่ย ที่เอาเทวทัตคือกิเลสมาอวดศาสดามาเหยียบหัวพระพุทธเจ้า ทรง ที่ทรงแสดงไว้แล้วถูกต้องดีงามเพียงไรกิเลสมาลบล้างว่าใช้ไม่ได้สิ่งที่กิเลสใช้ได้ก็คือการทำบาปไม่เป็นบาปการทำบุญไม่เป็นบุญเออ ตายแล้วก็สูญเท่านั้นเองนี่เป็นวิชาของกิเลสที่หลอกลวงสัตว์โลกให้โง่เขลาบปัญญาตายเกิดตายเกิดอยู่ตลอดมานี่ทั้งทั้งที่กิเลสมันหลอกว่าตายแล้วสูญมันไม่ได้สูญ กิเลส หลอกต่างหากถ้าเราเชื่อมันแล้วมันก็จมถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าว่าตายแล้วเกิดแล้วให้สั่งสมจิตใจให้ดี เพื่อจะได้เกิดในสถานที่ดีต่อไป ถึงขั้นที่ไม่เกิดไม่เกิดก็ไม่ตายไม่สูญก็คือใจดวงนั้นแหละ ให้เอาตรงนี้นะพากัน อบรม <coughs> ตัวให้ดีนะ เราสงสารจริงๆสงสารพี่น้องทั้งหลาย เราไม่สงสารในตัวของเราเองคือหลวงตานี้เรียกว่าไม่สงสาร ไม่ห่วงใยหมดความห่วงใยทุกแง่ทุกมุมภายในจิตใจไม่มีเลย มีแต่ความเมตตาสงสารโลกล้วนๆเท่านั้นเต็มหัวใจ จึงได้ตะเกียกตะกายพาพี่น้องทั้งหลายบำเพ็ญผลประโยชน์เข้าสู่ชาติของตัวเองและบำเพ็ญความดีเข้าสู่จิตใจของตัวตลอดมา ถึงจะลุกยากลำบากก็ตะเกียกตะกายไปอย่างนั้นเนี่ยการที่จะเป็นจะตายเมื่อไหร่นั้นเราไม่เคยสนใจ มันอยู่กับลมหายใจของเราใช้ไม่ได้แล้วหรือธาตุขันธ์อันนี้กองกระดูกอันนี้นะหนังหุ้มห่อมันอยู่นี่นะเมื่อใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งปั้วเดียวไปเลยไม่ต้องเป็นกังวลหายห่วงทุกอย่าง นี่แหละจิตที่หมดห่วงแล้วย่อมไม่เป็น <coughs> อารมณ์กับสิ่งใดไม่เป็นอารมณ์วุ่นวายกับสิ่งใดตายไปหาด้วยความหายห่วง ทำจิตให้ถึงขนาดนั้นแล้วรู้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นรายใดไม่ว่าหญิงว่าชายว่านักบวชหรือฆราวาส เมื่อทำจิตให้ถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นแล้วรู้ได้โดยกันพ้นทุกข์ได้โดยกันทั้งนั้นแหละ เนี่ยพากันจำนะ